สุขบัญญัติ สิบ ประการ คือข้อกำหนดที่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ควรปฏิบัติจนเป็นนิสัย เพราะจะ
ทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นคนที่มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย จิตใจ มีสมรรถภาพในการทำงาน และยังช่วยให้มีภูมิต้านทานโรคด้วย
มี สิบ ข้อ ดังนี้
ข้อ หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ทำได้โดยอาบน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง และสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ตัดเล็บมือ เล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอเพื่อป้องกันเชื้อโรค ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาทุกวัน ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นอย่างเพียงพอต่อร่างกาย จัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อ สอง รักษาฟันให้แข็งแรง โดยจะต้องแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง คือเช้าและก่อนนอน ถูหรือบ้วนปากหลังทานอาหาร เลือกใช้ยาสีฟันและฟลูออไรด์ หลีกเลี่ยงการทานลูกอม ลูกกวาด ทอฟฟี่ ขนมหวานเหนียวต่างๆ เพื่อป้องกันฟันผุ ตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างน้อยปีละสองครั้ง และไม่ควรใช้ฟันกัดของแข็งต่างๆ ข้อ สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่าย คือล้างด้วยสบู่ทุกครั้งก่อนและหลังการเตรียม ปรุง รับประทานอาหารและหลังขับถ่าย วิธีการล้างมือ ล้างด้วยน้ำสะอาด ฟอกสบู่หรือเจล ถูมือ หลังมือ ซอกนิ้ว ปลายนิ้ว หัวแม่มือ ปลายนิ้ว และล้างด้วยน้ำสะอาด ข้อ สี่ กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด เลือกซื้ออาหารสด สะอาด ปลอดสารพิษ โดยคำนึงถึงหลักสามปอ ประโยชน์ ปลอดภัย ประหยัด ปรุงอาหารให้ถูกสุขลักษณะ และใช้เครื่องปรุงที่ถูกต้อง คำนึงถึงหลักสามสอ สงวนคุณค่า สุกเสมอ สะอาดปลอดภัย ทานอาหารที่มีการเตรียมการประกอบอาหารและภาชนะที่สะอาด รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย รับประทานอาหารให้ถูกโภชนาการทุกวัน ทานอาหารปรุงสุกใหม่เสมอ รวมทั้งใช้ช้อนกลางในการทานอาหารร่วมกัน หลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆ หรืออาหารรสจัด ของหมักดอง อาหารสีฉูดฉาด ดื่มน้ำสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละแปดแก้ว และทานอาหารให้เป็นเวลา ข้อ ห้า งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ โดยจะต้องงดสูบบุหรี่ งดดื่มแอลกอฮอล์ งดใช้สารเสพติด และเล่นการพนัน นอกจากนี้จะต้องรักนวลสงวนตัว และไม่มีคู่ครองก่อนวัยอันควร ข้ ข้อ หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น โดยให้ทุกคนช่วยกันทำงานบ้านและเผื่อแผ่น้ำใจให้กันและกัน สมาชิกควรปรึกษาหารือและแสดงความเห็นร่วมกัน จัดกิจกรรมสนุกสนานและชวนกันไปทำบุญ ข้อ เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท โดยอาจเกิดภายในบ้าน เช่น เตาแก๊ส ไฟฟ้า ของมีคม หรือในที่สาธารณะ เช่น การจราจร การฝึกงานในโรงงาน ห้องปฏิบัติการ เขตก่อสร้าง ข้อ แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี โดยจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที และออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและวัย ตรวจสุขภาพประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ข้อ เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ โดยการพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง จัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้น่าอยู่ หาทางผ่อนคลายความเครียดเมื่อมีปัญหาหรือเรื่องไม่สบายใจ เช่นการอ่านหนังสือ การฟังเพลง การดูภาพยนตร์ และช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีปัญหา ข้อ สิบ มีจิตใจส่วนรวมสร้างสรรค์สังคม เช่น กำจัดขยะภายในบ้านและทิ้งขยะในที่รับรอง หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เช่น โฟม พลาสติก สเปรย์ เป็นต้น มีการใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ กำจัดน้ำทิ้งในครัวเรือนอย่างถูกวิธี ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม